เดี๋ยวเมียหรั่งหอมแก้มซ้ายกับขวาเนเงิน
อ่ะชัดเจนทุกคนต้องมีความสุขวันนี้
อ่ะ ให้ครูเบียร์ดูว่าคนจริงอ่ะเขาอยู่กันแบบเนี่ยเป็นแฟนจริงเขาทำยังไงเพราะครูเบียร์ไม่เคยทำ
ขอเหอะนะขอนะถ้าเกิดสมมติพอถึงปุ๊บเนี่ยคนที่ได้ปุ๊บเนี่ยให้2,000เลยนะอย่าขอมากเลยนะขอร้องนะ
นะ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่าคนแรก
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะคนแรกรับไปที่
อ่ะมา
2,000 บาทสำหรับคนที่ขึ้นผู้แชร์แอดมินคะดูชื่อด้วยค่ะขอชื่อคนที่ขึ้นผู้แชร์หน้าไลฟ์ค่ะ
วันนี้ เห็นหนาใครกดแชร์แล้วนะ คอมเมนต์พี่ จะขึ้นคอมเมนต์ตัวเอง
ดูนิดด้วยค่ะ
คอมเมนต์ตัวเองจะขึ้นผู้แชร์
ตอนนี้คนดูอยู่ 30,000 40,000 30,000นะแต่คนแชร์แค่ 2,000 เดี๋ยวใครที่ขึ้นผู้แชร์อ่ะคุณจีราวันจากพัดรับไป
เฮ้ย
1,000 บาทค่ะ
โอ้
คุณจิราวันคุณจิราวันจากพัดรับไป 1,000 บาท ฟังนะเอาทองไหมคุณจิราวันอีกเพิ่มด้วยค่ะเอาทองเพิ่มด้วยค่ะคุณจิราวันจากพัดรับไป 1,000 บาทพร้อมทองคำอีก5แท่งค่ะ
โอ้
น้องเดียแจกเลยค่ะลูกอ่ะหนูนับบอกเลย 5แท่งอย่าง
อ่ะ
ห้าแท่ง
นี้ คุณจิราวันจดค่ะจิราวันจากพระทองนะ5แท่งเงินสด
พี่
1,000 บาทอ่ะคนต่อไปขึ้นผู้แชร์ขึ้นมาเลยค่ะ
ให้ทองเพิ่มอีก
เดี๋ยวพี่ หนูถือกันก่อนนะนี่มันหนักเกินไปสำหรับหนูลูกอันนี้ต้องให้เมียหลังถือค่ะ อันนี้ต้องให้เมียหลังถือค่ะอ่ะคนต่อไปค่ะใครที่ขึ้นผู้แชร์สำหรับคนที่ขึ้นผู้แชร์นะคะแชร์แค่1ครั้งนะคะอ่ะคุณ คนที่ได้บ่อยมากค่ะคุณต่อไปนะคนที่ขึ้นผู้แชร์ค่ะสำหรับคุณหวันโซเฟียหวันมากค่ะหวันโซเฟียหวันมากค่ะ 30,000ได้หอมแน่นอนครูเบียร์หนูทำใจนะลูกหนูทำใจนะ
อ่ะ แม่อีก 2,000นะ
โอนไป
อ่ะอีก 1,500
อีก 1,500
โอนไป
อีก 1,500ลูก
โอนไป
หอมหอมสองข้างเลยนะ
อ่ะ
โอน
แม่
ไป
มันรอแล้วค่ะ
โอนไปโอนไป
อ่ะ
ไปโอนไปโอนไปโอนไป
อีกนิดนึงหนู
โอ้
อ่ะแน่นอนอ่ะ30,000อะไรเดี๋ยว
ลบลบลบเลย
ไอ้30,000ยังเอาไปนี่มา
มีที่ปิดปากไหม30,000แล้ว
ให้นายหัวนั่งก่อน
จะได้เห็นแบบเต็มตา
หัวนั่งเต็งนั่งเลยเต็งนั่งเลยนะเต็งนั่งนะ
ได้เห็นแล้วเต็มตา ตั้งเก้าอี้เชือดก่อนค่ะ
อีชีฮัท
นั่งไปเลยนั่งของเก้าอี้ยังไงลูกเวลานั่งอ่ะ
เด้งห้ากับห้า
ก่อนก่อนปักปัก เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
น้ำตาจะไหล
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ดูนะ ดูนะ
ดู
หลบไปยืดหลบไปมาไหม
เขาแอบดูไม่ได้หรอ
แอบดู
อะไรนะ
แอบดูอยากดู
ไม่เห็นไม่เห็นมองไม่มองไม่มอง
ไม่เห็น
ดูนะดู ลืมตาดูเนี่ยลืมตา
เดี๋ยวครูเบียร์แอบหอมก่อนนะมึง
กูชอบเลยอ่ะ ดูนะ ไม่สวย ก็ไม่ได้กิน
กูรอดูนานแล้วนะ
รีบแคป
รอดูนานแล้วนะ
รีบแคปรีบแคป
กัดหูนะไอ้ของที่หู
เร็วเร็ว
กูรอนานแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วพี่เปา
ว้าว ดีมากชอบเนี่ยชอบมาก
ไม่40,000 40,000หอม40,000 40,000สลับกันหอม งั้นเดี๋ยวเนกันต้องหอมโบ อ่ะเอาน้องเบียร์เชียร์เลย40,000สลับกันหอม
แม่มันจะ40,000แล้วล่ะ
อ้าวจริงเหรออ่ะ40,000เนเงินหอม
นี่มัน 40,000แล้วอ่ะ
40,000เนเงินหอมเมียรักค่ะ
40,000ทุกคนเงียบเลยนะทุกคนเงียบหายใจก็อย่าหายใจฟังเสียงนะว่าผู้ชายเขาจะหอมแก้มจ้ะ
อ่ะ 40,000แล้วค่ะ อาจจะแก้มมาจะแก้มฉีดหอมที่ได้ก่อนอาจจะแก้มก่อน
เฮ้ยแม่แม่ทำหัวมานั่งหัวนั่งหัวเลยเปล่า
ไม่ ผมไม่หอมถ้าไม่ถึง45,000
จะ45,000แล้ว
อ้าว
จะ 45,000แล้ว
เร็วเร็วกูไม่ผู้ชายจะหอมแก้มแล้วเนี่ยคอขาดนานมากแล้วเนี่ย สงสารหนูเหอะขอร้อง
เอ้ย45,000แล้ว
ไอ้เป๊ะนี่พ่อบอกพ่อดิผู้ชายเขาจะหอมแก้มแล้ว
เดี๋ยวพ่อก่อน
เขาจะเหม็นเขาจะเหม็น
เบียร์ให้เบียร์ยืนมองอ่ะเบียร์ยืนมอง
เอ้ย
ไอ้ดู
เอ้ยเอ้ยแคป
เบียร์อ่ะ
พี่
ไอ้
เห
50,000 50,000
มือนเขาเอาผมมาฆ่า
บอก50,000ทำอะไร
อะไร
50,000ให้กูเบียร์ทำอะไร50,000ให้กูเบียร์ทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรเฉยๆเลย ไม่คุยแล้วไม่ตั้งนานแล้ว
50,000ให้น้องเบียร์ทำอะไรอ่ะถาม FC ว่า50,000ให้น้องเบียร์ทำอะไรคุณเองเงิน
หนูขาดทุนแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใช่
แม่เอาเป็นหกเอา70,000ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
มันท้าทายดีมันท้าทายดี
จะให้ครูเบียร์ทำอะไรในเงินคะกดแชร์1 ครั้งค่ะและสำหรับคนที่แชร์คนต่อไปรับเงินสดค่ะคุณพลอยใสหน้าหวานรับเงินสด 1,000 บาทค่ะ คุณพลอยใสหน้าหวานรับเงินสด 1,000 บาทไม่พอเอาทองคำมาให้อีก10 แท่งไปเลยค่ะ แจกไปเลยคนละ10 แท่งค่ะ แจกไปเลยคนละ10 แท่งค่ะเดี๋ยวคนแสนวิวแจกมาถามไปเลยค่ะ คุณพลอยใสหน้าหวานเงินสด 1,000 บาททองคำแท้ๆ 96.5 อีก10 แท่งค่ะ ไปต่ ค่ะ
เฮ้ย ทุกคนจ๋าไปกดแชร์เร็ว หนูอยากโดนหอมอีก
แล้วดูได้เป็นกำๆอย่างนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวแกได้เป็นกำๆอย่างเงี้ย
แชร์หนึ่งครั้ง 1,000
แชร์หนึ่งครั้ง
แล้วก็ได้แผ่นทองคำแท้
อันนี้พี่ขอ 60,000อ่ะ ให้ครูเบียร์ทำอะไรเนเงินหนึ่งอย่างดีกว่า
โอ้
ขอ 60,000โบ
โบโบ
พี่ขอ 60,000อ่ะ
อ๋อ 60,000 ก็ 60,000 เลยมาดิมา 60,000 มา 60,000 มาเลย
โบไม่เสียใจใช่ไหม
ไม่ได้อะไรหรอกไอ้เหี้ยไม่ร้องไห้หรอก
ถึงจะเป็นละครเนาะคิดดูว่าแชร์คุณพลอยใสหน้าหวานพิมพ์ขอบคุณหนูมาด้วยค่ะ
มา
ขอบคุณมาด้วยนะ ทองคำ 10 แท่งพร้อมเงินสดอีก 1,000 บาทค่ะ ให้กันอย่างนี้เลยอ่ะใครที่ยังไม่ขึ้นผู้แชร์ตอนนี้กี่แชร์คะ
ตอนนี้กี่แชร์แล้วเข็มจ๋าอ่ะเชมยังงงดิเขาหอมแก้มกันงงเลย
เท่าไหร่แต่คนดูพี่อยู่ 50,000 นะ ตอนนี้คนที่ขึ้นผู้แชร์อ่ะเอาสร้อยคอมาดีกว่าไม่กระตุ้นไม่ร้าวใจคอค่ะ
ไม่
สร้อยทองมาค่ะ
มันไม่เร้าใจคอ
อ่ะน้องเน่ดอกแต่ก้อนน้องเบียร์
ค่ะ
น้องเน่แล้วนะใครที่ขึ้นผู้แชร์เส้นต่อไปรับเป็นสร้อยคอทองคำมันไม่ร้าวใจใช่ไหมมันยังไม่ร้าวใจใช่ไหมแชร์หนึ่งครั้งรับสร้อยหนึ่งเส้นเดี๋ยวเราดูว่าใครแชร์บ้างค่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าใครที่แชร์บ้าง แชร์หนึ่งครั้งรับสร้อยหนึ่งเส้น ใครแชร์รับโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวค่ะอ่ะมาตอนนี้กี่แชร์ลูกพร้อมนะ พร้อมนะคนที่อยู่ในไลฟ์อันนี้เงินเป็นคนอันเอาคนขึ้นผู้แชร์เท่าไหร่นะอ่ะพี่ให้เวลาแชร์อีกแค่1 นาทีค่ะ
1 นาทีสุดท้ายเร็วๆเลยทุกคนจ๋า
1 นาทีสุดท้ายค่ะ
อุ้ยปวดหัวเลยที
1 นาทีสุดท้ายค่ะทำไมหรอ
คือบอกผู้ชายหอมแก้มอ่ะไม่เก็บทรงไม่อยู่เลยอ่ะ
โบพี่ว่าโบจะหิวน้ำเอาน้ำให้เขากินหน่อยลูกเขาหิวน้ำ
ขอน้ำให้ผู้ชายเรากินหน่อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวขอน้ำให้เต็มกินนะแป๊บนึงโอเคปะไอ้เข็มเร็วๆดิเจ๊ตอนนั้นนะเอาน้ำให้เต็มกินนะแป๊บนึงโอเคเฮ้ยเร็วๆบอก
กำลังเพลินลูกกระจอกดีๆหน่อยลูกกระจอก
ลูกกระจอก
โบเมียหลังหิวน้ำชงให้เมียเขากินหน่อยเมียเขาหิวน้ำ
แป๊บนึงนะ
อ่ะกดแชร์หนึ่งครั้งนะ
อ่ะมา